ในฐานะธนาคาร ที่ผ่านมาเราอยากจะขอโทษครับ ที่มีส่วนทำให้คุณใช้เงินเกินตัว จนกลายเป็นหนี้ และพอมีวิกฤตก็ต้องอยู่กับความกลัว เพราะไม่เคยมีเงินเก็บ แต่วันนี้เราอยากจะเปลี่ยน ถ้าคุณมีหนี้เราจะช่วยปลดหนี้ทุกทางที่คุณมี แล้วมารวมไว้ที่เรา เราจะช่วยคิดดอกเบี้ยให้ถูกลง และถ้าคุณต้องกู้ เราจะให้ดอกเบี้ยที่ต่ำลง ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็น และเพื่อช่วยให้คุณเก็บเงินให้ได้มากที่สุด เราจึงมีบัญชีเงินฝากดอกเบี้ยสูงเหมือนฝากประจำ และถ้าอยากลงทุน เรามีทีมผู้เชี่ยวชาญที่จะดูแลพอร์ตกองทุนให้คุณ ขอแค่คุณ มาเปลี่ยนไปด้วยกันกับเรา เราเปลี่ยน คุณเปลี่ยน TMB ธนาชาติ เปลี่ยนเป็น TTB เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น